สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกานะคะ พบกับข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่โรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดหลักสูตร English Program ประจำปีการศึกษา 2564 สร้างแบรนด์กุลสตรีผู้นำค่ะ นายวุฒิชัยวรชิน ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวว่า ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบาย ให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.จัดทำโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร กระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ หรือ English Program โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรขั้นพื้นฐาน และใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อในการพัฒนาศักยภาพด้านความรู้และส่งเสริมให้มีทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางสังคม หรือ Social Interaction และด้านวิชาการ Academic Literacy มีความพร้อมในการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับประกอบอาชีพตามความถนัด และใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้นั้น โรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในภารกิจที่ต้องจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนให้เต็มตามศักยภาพประกอบกับโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการจัดการเรียนการสอนโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และโครงการห้องเรียนอินเทนซีฟมาก่อนซึ่งดำเนินงานประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะจึงเห็นว่าโรงเรียนมีความพร้อมที่จะพัฒนาการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นคือโครงการห้องเรียนภาษาอังกฤษหรือ English Program เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้เรียนซึ่งเป็นนักเรียนหญิงทั้งหมดได้พัฒนาศักยภาพด้านภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่ค่ะ มีความพร้อมตามรูปแบบกุลสตรีที่ทันสมัย ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือเป็นคนดี มีความมุ่งมั่น เคารพความถูกต้อง ใฝ่เรียนรู้และมีความสง่างาม โดยยังคงยึดมั่นในเอกลักษณ์ของความเป็นกุลสตรีไทย มีความอ่อนน้อม มีความรู้ มีทักษะในการดำเนินชีวิตสอดรับกับการเป็นประชาคมอาเซียนที่ได้มาตรฐานสากล และรองรับการพัฒนาประเทศที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอนาคต ซึ่งขณะนี้ค่ะโรงเรียนมีบุคลากรที่มีความพร้อม ทั้งครูชาวต่างชาติเจ้าของภาษา และครูไทยที่มีความเชี่ยวชาญในการสอนที่พิเศษ คือ นักเรียนหลักสูตร English Program นี้นะคะ จะได้เรียนเพิ่มเติม 2 รายวิชาก็คือ ภาษาจีนและวิชา Coding Robotics ค่ะ
โรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะครับตอนนี้ก็เปิดมาได้108 ปีแล้วนะครับเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับสังกัดสพฐนะครับหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตอนนี้โรงเรียนก็เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่1นะครับถึงมัธยมศึกษาปีที่6นะครับ ก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็มีโปรแกรมการเรียนการสอนนะครับใน ที่หลากหลายนะครับ ก็มีหลักสูตร ทั่วไปนะครับหลักสูตรห้องเรียนพิเศษความสามารถทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือว่าหลักสูตร Gifted นะครับแล้วก็มีหลักสูตรห้องเรียน EP ครับผม ในปีการศึกษา 2564 นี้นะครับโรงเรียนก็มีความพร้อมนะครับในการที่จะเปิดหลักสูตรห้องเรียน EP นะครับหรือว่าหลักสูตรEnglish Program นะครับ หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่อาจจะมองว่าเป็นหลักสูตรปกติทั่วไปที่หลายๆโรงเขาทำกันนะครับ แต่ความพิเศษของเบญจมราชาลัยนะครับก็คือเรามีความพร้อมมากๆเลยในการที่จะเปิดหลักสูตรนี้นะครับเรามีการ ใช้คุณครูที่เป็น native speaker นะครับจากประเทศที่ เป็นเจ้าของภาษาจริงๆนะครับก็คือประเทศอังกฤษประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เรามีหลักสูตรที่ทันสมัยนะครับ เราต้องการที่จะให้นักเรียนมีความหลากหลายนะครับมีทางเลือกที่หลากหลายในการเรียนก็คือบรรยากาศในการเรียนที่นี่นะครับจะมีความใกล้เคียงนะครับใกล้ชิดกับความเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับ ซึ่งเราคิดว่านักเรียนที่มาเรียนที่นี่นะครับจะต้องได้พัฒนาศักยภาพตัวเองในเรื่องภาษาได้อย่างเต็มที่ นะครับในอนาคตนะครับก็ โรงเรียนเบญจมราชาลัยนะครับ จะต้องเป็นโรงเรียนที่มีความทันสมัยนะครับนักเรียนจะต้องเป็นสตรีผู้นำที่มีความรู้เท่าทัน เหตุการณ์ของโลกนะครับและสังคมนะครับและที่สำคัญนะครับนักเรียนเบญจมราชาลัยนะครับจะต้องเป็นกุลสตรีผู้นำที่มีความเข้าใจในเรื่องของ สังคมที่เปลี่ยนแปลงและก็วัฒนธรรมรากเหง้าของความเป็นไทย
สำหรับในปีการศึกษา 2564 นี้ค่ะ ทางโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จะเปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในหลักสูตร English Program จำนวน 30 คนนะคะ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ ต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ หรือกำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 เป็นเพศหญิงนะคะ และต้องมีคุณสมบัติเฉพาะดังนี้ค่ะ มีผลการเรียนเฉลี่ยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 รวมไม่น้อยกว่า 3.00 และผลการเรียนเฉลี่ยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 ในวิชาภาคภาษาอังกฤษพื้นฐานไม่น้อยกว่า 3.00 ค่ะ ทั้งนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใบสมัครผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ที่ www.br.ac.th หรือจะเดินทางไปสมัครเรียนที่โรงเรียนเบญจมราชาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 23 มีนาคมนี้ สอบถามเพิ่มเติมนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-222-7880 อีกครั้งค่ะ 02-222-7880 ในวันและเวลาราชการนะคะ